สวัสดีค่ะ ดิฉันนางภัทรกานต์ พลทัสสะ นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ชำนาญการ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ แปด อุดรธานีค่ะ สิ่งที่ดิฉันยึดมั่นในทางปฏิบัติก็คือ การทำหน้าที่ของตนเองได้ให้ดีที่สุด โดยที่ไม่เบียดเบียนตนเอง ครอบครัวและสังคม โดยเฉพาะหน้าที่ในการเลี้ยงดูผู้มีพระคุณ ในยามที่ท่านเจ็บไข้ได้ป่วย ได้ดูแลปรนนิบัติท่านด้วยความเต็มใจ จนเป็นนิสัย รู้จักการเสียสละ ซื่อสัตย์ ประมาณตน และมีความอดทนอดกลั้น รู้จักการให้ โดยเฉพาะการให้อภัยกับเพื่อนร่วมงานที่มีโอกาสกระทบกระทั่งกันได้ตลอดเวลา การทำความดีไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่เราทำตัวให้เป็นประโยชน์แก่คนรอบข้างให้ได้มากที่สุด รู้จักแยกแยะประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้อื่น ความมีวินัยเกิดจากการที่ดิฉันได้ดูแลและรับผิดชอบคุณป้า พี่สาวของคุณแม่ที่ป่วยเป็นโรคประสาทจากการประสบอุบัติเหตุจนกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ คุณแม่ต้องเลิกทำงานมาดูแลคุณป้าเพียงอย่างเดียว ทำให้ดิฉันต้องปฏิวัติกิจวัตรต่างๆของคนในครอบครัว รวมทั้งการใช้จ่ายเงิน จึงทำให้สามารถวางแผนการใช้จ่ายได้อย่างเพียงพอและเหมาะสมอัตภาพของตนเอง ทำให้ไม่มีปัญหาสับสนวุ่นวาย สุขภาพและจิตใจของคนในครอบครัวดี ส่งผลให้การใช้ชีวิตกับเพื่อนร่วมงานก็พลอยดีไปด้วย ยิ่งกว่านั้นยังสามารถจัดแบ่งเวลาไว้สำหรับศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในวิชาชีพของตนเอง เพื่อพัฒนางานให้ก้าวหน้าต่อไป ความสุจริตมาพร้อมกับหน้าที่ในความรับผิดชอบ โดยเฉพาะในบทบาทของนักวิเคราะห์ที่ต้องจัดทำรายงานผลการตรวจวิเคราะห์ ที่บ่งชี้กำกับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่มีผล ต่อสุขภาพของผู้บริโภคและความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ซึ่งต้องอาศัยทั้งความรู้ความเชี่ยวชาญในกฎหมายหรือข้อกำหนดต่างๆ ประสบการณ์ และความสามารถในการตัดสินใจ มีมิตรจิตอาสาเป็นลักษณะเฉพาะของดิฉันที่ชอบถามเพื่อนร่วมงานว่าทำอะไรอยู่คะ มีอะไรให้ช่วยไหม ด้วยแนวคิดที่ว่าสิ่งที่จำทำให้รู้ได้คือการขอทำ สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ทำให้ดิฉันมีพลังกาย พลังใจ และความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กร ได้ตอบแทนคุณของแผ่นดิน และดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกบทบาทหน้าที่ ดำรงตนอยู่ในความกตัญญู มีวินัย สุจริต จิตอาสา และความพอเพียง ก็จะสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ